สวัสดีค่ะ นี่คือผลงานของเด็กหญิงการวิศราแอมประชา
ใกล้เกิน
<laughs> เออ เป็นตัวอะไรลูกหุ่นยนต์หรือเปล่าคะ อืม
เหมือนหุ่นยนต์ที่พี่บีไปเที่ยวเลย
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวต่างอาคุณเลย
อ๋อ หุ่นยนต์ที่เราได้ดูวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ โอเค เหมือนหุ่นยนต์
ที่ เหมือนหุ่นยนต์เลยนะ
ใช
แต่มัน่ก็ให้อันนี้ต่อหุ่นยนต์เป็นน่ะ
เออ ค่ะ เก่งจังเลยลูก
ตุ้ ม
โอ้
ตุ้ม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 
ว้าวว้าวว้าว
หุ่นยนต์มีปืนด้วยอ่ะ
อืมเก่งมากเลย
นี่อันนี้ชอบปืนด้วยอ่ะ
จ้า
แล้วเราเวลาเป็นรถเราต้องทำหัวออกก่อน ดู
อืม
รถรถรีบบุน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 
บึ้ง <laughs> อ๋อกลายเป็นรถได้ด้วยใช่ไหมลูก หุ่นยนต์แปลงเป็นรถหรือเปล่า
ใช่อ่ะ
อ๋อ เก่งจังทำได้
แต่ มันชมเหมือนคนเหมือนคนแบบนี้เลยนะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราที่ต่อไปชี้ฉับฉับฉับ
จับจับจับ
ฉันต่อว่าในเสาด้วย
อ๋อทางเข้าเหรอคะลูกประตูอ๋อ
ตาเข้า อันนี้เป็นอุโมงค์นะ อุโมงค์ให้ในเสารอดไป
อืม อืม
อันนี้เป็นจะเป็นที่มันปูแบบนี้อันนี้ต้องเอาปูเสือมานะ
ค่ะ
เผื่อในเสา อันนี้จะเป็นที่ปูเสือนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ต้องเอาปูเสือไว้
อืม
ไม่ให้ในเสา
อ๋อ
ต้องกินข้าวอยู่ข้างนอกกัน
ค่ะ
เราให้มากินข้าวอยู่ข้างนอก เราจะกลับบ้านเลย
ค่ะ
อยู่ข้างนอกเลยกินข้าวอยู่ข้างนอก เราต้องเดินกลับไป เราจะกลับไปแบบนี้
อืม
ถ้าเรามันตามมันถึงว้าย
<laughs>
เราอันนี้จะต้องเอาอันนี้ไปชีเสือด้วย
อ๋อ นี่เป็นเสื่อเหรอคะ
ชีเสือ สวยงาม สวยงามแล้ว
สวยงามแล้ว
แต่ยังมันยังคงอยู่อะ
โอเคยัง
โอเคแล้ว
Transformer
อุ๊ย